กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับซื้อหวยยังโยมนะครับซื้อหวยยังโยมนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับซื้อหวยยังโยมนะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งสามสอง เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งสามสอง สองตัวนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสาม สามสอง สองสี่ หนึ่งสาม สามสอง สองสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซื้อหวยยังโยมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งสิงหาหกห้านี้นะครับงวดนี้ก็โชคดีมีโชคมันมันเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บี เอ็น วาย นะครับ บี เอ็น วาย นะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ ให้หลักสาม หลักสี่ หลักห้าหลักหก หลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกนะครับข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชมข้อมูลล่างนะครับให้หลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหก หลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บี เอ็น วาย แนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ Channel ของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหาเลขดับมาตัด นะครับ หาเลขดับมาตัดนะครับหกหางนะครับชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับสายวิ่งสายลูดชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหกหางหาเลขดับมาตัดนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้โชคดี มีโชค กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง